ปักหลักสิบครับ สูตรที่หนึ่งประจำวันที่ สิบหก เมษายน ไปตามสูตรเลยนะครับ ครั้งที่หนึ่งใช้หลักหมื่นครับ เป็นศูนย์ บวกด้วยหลักพันครับ เป็นสาม บวกสิบบนเป็นแปด บวกกันได้สิบเอ็ด นำหนึ่งไปเทียบเด่น ได้สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ ครั้งที่สองนะครับ ใช้หลักสิบ เป็นแปด บวกด้วยหลักสิบครั้งที่หนึ่ง เป็นสอง บวกหลักหน่วยครั้งที่สามเป็นเก้า ชุดนี้บวกกันได้สิบเก้านะครับนำเก้าไปเทียบตัวเด่น ได้เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด ครั้งสุดท้ายนะครับ ใช้หลักหน่วยครั้งที่สอง เป็นเก้า บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สี่ ได้สี่ หลักสิบครั้งที่สี่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นสี่ ชุดนี้บวกกันได้สิบเจ็ด นำเจ็ดไปเทียบเด่น ได้แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก เหมือนเดิมครับนำผลทั้งสามรอบชนเลขเด่น ครั้งที่หนึ่งได้สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ ครั้งที่สอง เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด ครั้งที่สามได้แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก ทำการชนเลขเด่นครับ เริ่มจากสาม ไม่มานะครับสี่ มาครับหนึ่งตัว ห้ามาไม่ครบนะครับแปดไม่ครบเก้าไม่ครบ ศูนย์ก็ไม่ครบ หลักสิบสูตรหนึ่งได้มาตัวเดียวนะครับสี่ แนวทางนี้ได้ทั้งบนและล่างนะครับ